รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้ดิฉันอยู่ที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารและรับฟังเทศนาธรรมจากพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าวาดวัดศรีสุดารามวรวิหารค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านผู้เป็นนอนเนื้อเชื่อสวรรค์ทุกท่าน ที่การชมรายการคิดดีแลนด์ ช่วงเช้าวันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคม นี่ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปี ก็จะมีการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอีก ท่านทั้งหลาย ขณะนี้ พุทธยานมัคคะบูชสอน ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลศรีกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ติดกับน้ำตกธริกา แล้วใกล้ๆท่านจะก่อนจะเดินทางไปน้ำตกธริกาก็ผ่านก็อยู่ทางขวามือ จากที่ตั้งมาฆบูชาอนุสรณ์นี้ไปอีกเพียงประมาณกิโลหนึ่งก็ถึงน้ำตกสริกานั่นเอง ขณะนี้หรือปัจจุบันนี้ ทางพุทธยานมาฆบูชาสอนนะ ได้มีโครงการอันสำคัญยิ่ง ทำไมเจ้าภาพจึงเรียกว่าเป็นโครงการอันสำคัญยิ่ง เพราะเป็นโครงการที่สร้างอนุสรณ์สถาน อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี ในพระบาทสมเด็จ พระบรมมหาชนกาธิเบศร ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า เพื่อประดิษฐานพระรูปหล่อขณะทรงผนวด พงของพระองค์ท่าน แล้วก็ประกอบพิธีทองเททองไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา วันนั้นก็มีประชาชนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก แม้แต่ฝนฟ้าจะตกตั้งแต่เช้า เรียกว่าตกทั้งวันวันนั้น แต่ด้วยความศรัทธาของญาติโยมทั้งหลาย ด้วยความจงรักภักดีของญาติโยมทั้งหลายก็ไม่ท้อแท้ท้อถอย อยู่ร่วมงานอยู่ร่วมงาน จนการจนงานเททองหล่อพระรูปนั้นสำเร็จลุล่วงไป ขณะนี้ก็ช่างก็กำลังตกแต่ง อีกไม่ประมาณประมาณปลายเดือนธันวาคมนี้ ก็จะอัญเชิญเข้าประดิษฐาน ในโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิปโลนี่เอง ท่านทั้งหลาย งานการก่อสร้างนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะอะไร เพราะว่าในทางพุทธศาสนาท่านได้กล่าวภาษิตไว้ว่านิมิตตังสาธุนูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นคุณเป็นเครื่องเป็นนิมิตหมายของคนดี บุคคลใดทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะเป็นคนดีได้นั้นท่านให้ดูที่เครื่องหมายนิมิตคือความดี คนมีนิมิตความดีคนมีความกตัญญูกตเวทีนั้นท่านถือว่าเป็นคนดี เพราะฉะนั้นคนดีต้องรู้จักพระคุณคน กตัญญูรู้คุณ กตเวทีตอบแทนคุณ คนมีความกตัญญูคือรู้คุณคน เป็นเรื่องสำคัญ พระเคยเจริญพรเสมอว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า หรือสมเด็จพระปิยมหาราช พระองค์ทรงตรัสว่า ปรารถนา ให้ทุกคนเนี่ย ระลึกชาติได้ แต่การระลึกชาตินี้ไม่ใช่ว่าในระลึกชาติในอดีตชาติที่ผ่านมา ให้ระลึกชาติถึงปัจจุบันชาติ ว่าแต่ก่อนเราเป็นประการใด เดี๋ยวนี้เราได้ดี ได้ใครส่งเสริม ได้ใครสนับสนุนต้องระลึกนึกถึงท่านผู้นั้น ก็คือความกตัญญูนั่นเอง ความกตัญญูในเบื้องต้นรู้จักแล้วก็คือรู้จักกับความอยู่จากบิดามารดานี่ก็เรื่องสำคัญ ความกตัญญูต่อพระมหากษัตริย์ ก็เป็นเรื่องสำคัญ แผ่นดินไทยเหล่านี้อยู่ต่อเนื่องกันมาเป็นเวลาร้อยหลายร้อยปี ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยมาจนมาถึงอยุธยา กรุงธนบุรีและมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์นี้ เราก็มีพระกษัตริย์ปกครองดูแลมาโดยตลอด ว่าจนถึงสมัยแผ่นดินรัชกาลที่เก้า ท่านทรงงานถึงเจ็ดสิบกว่าปีด้วยกัน ระยะเวลาเจ็ดสิบกว่าปีนี้ท่านมีโครงการเนื่องในพระราชดำรินั้นถึง สี่พัน กว่าโครงการ ก่อนที่มันจะเสด็จสวรรคตนั่นเอง ที่เสด็จสวรรคตแล้วเมื่อพระองค์ทรงเสด็จสวรรคตไปแล้ว เราและท่านทั้งหลายก็จะมีความกตัญญูรู้พระคุณท่าน กตเวทีต้องตอบแทนพระคุณท่าน วิธีการตอบแทนพระคุณท่านคือประการใด ต้องตั้งตนให้ดีประพฤติดีปฏิบัติชอบ รักษาเทิดทูนชาติศาสนาพระกษัตริย์ สิ่งสำคัญท่านทั้งหลายสถาบันหลักนี้เราต้องเคารพ สถาบันนี้เราต้องเทิดทูนคือชาติศาสนาและพระกษัตริย์เป็นอย่างยิ่งนั่นเอง ด้วยนี้เอง จึงเป็นที่เกิดของโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิปโลขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความกตัญญูกตเวที เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความทรงจำเดินตามรอยพระบาทพระองค์ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบเศรษฐกิจพอเพียงรู้รักสามัคคีนั่นเอง อนุสรณ์สถานนี้ได้ตั้งอยู่ที่ไหนได้เนินได้ได้ดำเนินการสร้างอยู่ที่ พุทธอุทยานมาฆบูชานุสรณ์ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลสกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ขณะนี้ได้ดำเนินงานการก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ห้า ธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อ่าวัน ได้พบเมื่อครบหนึ่งปีมาแล้วเมื่อวันเสาร์ที่แล้วครบปี ก็แสดงว่างานการก่อสร้างได้หนึ่งปีแล้วผลงานก็ปรากฏที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ แล้วก็เชื่อแน่ว่าอีกไม่ช้าไม่นาน อีกไม่ช้าไม่นานอนุสรณ์อนุสรณ์สถาน แห่งความจงรักภักดีนี้ก็จะสำเร็จลุล่วงได้เพราะอะไร เพราะด้วยความกตัญญูกตเวทีของท่านทั้งหลาย ที่มีส่วนส่งเสริมสนับสนุนในการก่อสร้าง ท่านทั้งหลายชมรายการอยู่นี้แล้วเกิดศรัทธาประสาทะ สำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณ ประสงค์จะมีส่วนร่วมในการสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรนี้ ก็ขอเชิญพรติดต่อมายังหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นปรากฏอยู่หน้าจอนี้ ก็จะได้เป็น พระสิริมงคลอย่างยิ่งนั่นเอง ท่านทั้งหลายในช่วงนี้สุขสบายอากาศยังนครนายกก็ สดชื่นอากาศเย็นสบาย ท่านอยู่กรุงเทพต้องการพักผ่อนให้สุขกายสุขใจ ก็วังอาวันหยุดราชการเช่นวันนี้วันเสาร์ที่สิบสองพรุ่งนี้วันที่สิบสามธันวาคมก็ขอเชิญพรท่านทั้งหลายไป ร่วมการส่งเสริมทุกส่วนในการก่อสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรไม่โปรดโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังจังหวัดนครนายก ก็อย่าลืมแวะมาที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกกันนะคะมาร่วมกันสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโรกันค่ะรายการคิดดีแลนด์ของเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจในช่วงต่อไปนะคะอย่าลืมติดตามค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ